ท่านนี้ก็เก่าแก่อยู่ในวงการภาพยนตร์ครับคุณแท้ประกาศวุฒิสาร เป็นช่างภาพครับแล้วก็เคยบันทึกภาพเหตุการณ์สำคัญแบบนี้แหละครับ น้ำท่วมกรุงเทพเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า แล้วก็ยังมีเหตุการณ์สำคัญอีกหลายๆอย่างนะครับซึ่งต่อมากลายเป็นภาพประวัติศาสตร์ ในด้านการภาพยนตร์นั้นท่านเป็นผู้ที่ริเริ่มสร้างหนัง สิบหก มอมอ ภาคสดๆนะครับแล้วก็มีชื่อเสียงนะครับในเรื่องสุภาพบุรุษเสือไทย พระเอกก็คือคุณสุรสิทธิ์สัตยวงศ์ท่านนี้แหละครับที่หยอกล้อกับอีกท่านหนึ่งนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ เรียกว่าเป็นผู้ที่มีส่วนในการทำหนังสร้างหนัง และสุดท้ายก็ไปเป็นผู้กำกับหนังเองนะครับ คุณแท้ประกาศวุฒิสารนั้นเสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ผลงานภาพยนตร์ต่างๆของคุณแท้นั้นหอภาพยนตร์จะเป็นผู้ที่เผยแพร่บ่อยที่สุดเลยนะครับ สำหรับพวกเรานั้นกลุ่มวัยหวานวันวานแล้วก็พิพิธภัณฑ์มิตรชัยบัญชา จังหวัดพิษณุโลกก็เพิ่งจะทำกิจกรรมรำลึกถึงคุณแท้ประกาศวุฒิสารโดยทำไปพร้อมๆกับอีก สิบห้า ศิลปินนะครับที่เสียชีวิตในเดือนสิงหาคมเหมือนกันนะครับ โดยมีการจัดฉายภาพยนตร์รำลึกไปแล้วเมื่อวันที่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะเป็นการรวบรวมนำผลงานภาพยนตร์ของคุณแท้ที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับในรูปแบบของบางทีเป็นเบื้องหลังการถ่ายทำ บางทีเป็นหนังตัวอย่างนะครับ เอามาตัดต่อแล้วก็ฉายรวมๆกันให้ดูนะครับประกอบกับหนังเรื่องอีกนะครับที่เราได้ฟิล์มมาแล้วพากย์เสียงอย่างเช่นเรื่อง ชายชาตรีเรื่องนี้แหละครับแล้วอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เราได้ฟิล์มหนังมาก็คือเรื่องเจ้าลอยก็นำภาพยนตร์เหล่านั้นแหละครับมาตัดต่อรวมๆกันนะครับเพื่อที่จะให้เห็นถึงผลงานภาพยนตร์ของคุณแท้ ประกาศวุฒิสารนะครับซึ่งเหลืออยู่ไม่ค่อยมากนะครับแต่ว่าก็รวบรวมได้เป็นชั่วโมงแหละครับที่จะทำให้ท่านได้รู้จักผลงานของคุณแท้นะครับเรื่องนี้คือเรื่องเจ้าหญิงนะครับสมบัติเมธานีพบกับอรัญญานามวงศ์นะครับนี่คุณอรัญญานะครับที่นั่งอยู่ ในเกวียนอันนี้นะครับหนังเรื่องเจ้าหญิงนั้นบทเด่นจะอยู่ที่คุณสะอาดเปี่ยมพงษารนะครับซึ่งเพิ่งเข้ามาแสดงหนังเป็น ครั้งแรกนะครับก่อนหน้านั้นคุณสะอาดก็โด่งดังทางทีวีนะครับนี่ครับคุณสะอาดเปี่ยมพงษาร สมบัติเมธานีคุณอรัญญานะครับ แล้วก็มาอีกเรื่องหนึ่งนะครับนี่คือเรื่องเจ้าลอยนะครับจะเป็น ฉากที่คุณอรัญญานั้นร้องเพลงนะครับกับข้าวกับปลา แล้วก็จะเป็นเสียงร้องของคุณอรัญญาเองนะครับต้องไปดูเวลาเราฉายในงานรำลึกนะครับจะปล่อยเป็นเสียงนะครับ แต่ว่าในคลิปช่อง YouTube แบบนี้จะปิดเสียงไว้นะครับเพื่อที่จะได้บรรยายนะครับได้บอกเล่านะครับถึงกิจกรรมต่างๆนะครับดูเป็นหนังตัวอย่างนะครับดูกันสั้นๆนะครับวันนี้คือ ผลงานภาพยนตร์ส่วนหนึ่งของคุณแท้ประกาศวุฒิสารนะครับซึ่งท่านก็เป็นศิลปินแห่งชาติด้วยนะครับเราก็นำท่านมารำลึกถึงครับ